สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่กำนันสิพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการเฮ็ดตู้อบบอนสีจากเหล็กเส้น โดยพ่อกำนันมื้อนี้พ่อกำนันมาเฮ็ดตู้อบบอนสีให้แม่กำนันเด้อค่ะแม่กำนันสิพามาเบิ่งเนาะก่อนอื่นก็สิให้พ่อกำนันอธิบายซะก่อนเนาะว่าอ่าต้องใช้เหล็กจั่งใดขนาดเท่าใดเนาะอ่ามาฟังพ่อกำนันอธิบายก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับก็เริ่มจากเตรียมวัตถุดิบนั่นแหละเอ้ยเตรียมอุปกรณ์นั่นแหละ
อืม
นะครับเตรียมอุปกรณ์ ไอ้ตู้นี้ปกติแล้วนะครับเขาจะทำจากเหล็กขนาด เหล็กสามเบาเขาเรียกว่าเหล็กสามเบา แต่ว่าวันนี้ไปซื้อมันไม่มี ก็เลยซื้อเหล็กสองหุ่นเต็มมาเฮ็ดนะครับ
อ่าสองหุ่นเต็ม
ขนาดสองหุ่นเต็มมาทำกับขนาดความกว้างนะครับ ความกว้างจากมุมนี้ไปมุมนี้แปดสิบเซน
อ่าอ่าอ่า กว้าง
แปดสิบเซนความยาวจากตรงนี้ไปตรงนี้ร้อยแปดสิบเซนหรือว่าเมตรแปดสิบนะครับ
กว้าง เมตรแปดสิบ
ความสูงความสูงจากตรงนี้ลงไปหาตรงนี้ก็สี่สิบจากมุมนี้ขึ้นมาถึงสามเหลี่ยมก็สี่สิบแสดงว่าแปดสิบมณฑลเท่ากันหมด
อ่า
แล้วการทำการทำทำตู้ขนาดความกว้างความยาวเท่านี้ จะหมดเหล็กขนาดความยาวเหล็กของเหล็กหกเมตร หมดตู้ละสองเส้น
อ่า
ต้นทุน ต้นทุนปัจจุบันหรือว่าวันนี้เหล็กสองหุ่นเบาเอ้ยเหล็กสองหุ่นเต็มเส้นละเจ็ดสิบห้าบาท
อ่า
ก็หมดไปตู้ละสองเส้น
อันนี้เฉพาะเหล็กนะคะ
เฉพาะเหล็กเฉพาะเหล็กไม่เกี่ยวกับค่าแรงหรือไม่เกี่ยวกับอย่างอื่นเออ
มันจะมีอุปกรณ์อย่างอื่นนะมีอ่า
อย่างอื่นก็ต้องมีหลายๆอย่างมีเครื่องมือช่างนะครับเครื่องมือช่างก็มีตู้เชื่อม มีที่ตัดเหล็ก
อ่า
มีหินเจียมีตัดเหล็กมีตลับเมตรประมาณนี้
อันนี้แค่โครงเหลืออีกหนึ่งอย่างคือ
นะครับมีที่ตัดเหล็กอันนี้แค่โครง ก็เหลือพลาสติก
พลาสติก อ่า
เหลือพลาสติก
เหลือพลาสติกมาหุ้ม นะคะ
ทำให้ลูก
เรามาดูอุปกรณ์และวิธีทำกันได้เลยนะคะ
อุปกรณ์ก็จะมีนี่เลยนะคะเหล็กเส้น อ่าหินเจียที่ตัดเหล็กนะคะ ตลับเมตรนะคะไว้วัดเหล็กค่ะ อันนี้คือครีมดัดเหล็กเด้อเอาไว้ถ้าดัดเหล็กตัวนี้เนาะ อันนี้ก็คือเอ่อตู้ไอเชื่อมเหล็กเนาะค่ะ อันนี้ก็คือตู้เชื่อม ตู้เชื่อมสำหรับอ้อยออกเนาะ ค่ะเท่ากับมาเริ่มจากการตัดเหล็กก่อนเนาะเนี่ย อ่าพอกำนันก็เริ่มจากการตัดเหล็กเนาะค่ะ ตัดเหล็กอ่าเท่ากับ พอกำนันเราก็สิตัดเหล็กให้ได้สามขนาดเนาะค่ะมีขนาดยาว ขนาดกลางและขนาดสั้น <laughs> มีสามขนาดเนาะค่ะเหล็กอ่าได้แล้วตัดได้แล้วอ่าก็มาออกติดกันเลยค่ะเอาขนาดอ่าความกว้างนั่นแหละคือจังพ่อกำนันเราเว้าไว้ให้ฟังนั่นล่ะเนาะอ่า เมตรแปดสิบ คูณแปดสิบเนาะ ก็เอามาใส่กันแบบนี้แล้วก็ออกติดกันไว้ทั้งสี่ด้านเนาะค่ะ อันนี้มาออกติดกันไว้ ทั้งสี่ด้าน คันแรกๆแล้วเราบ่มีฉากเราก็ใส่อ่าร่องกระเบื้องเฮ็ดฉากอ่า <laughs> ก็ดัดแปลงใส่เนาะค่ะ <laughs> แล้วก็ตั้งขึ้นแบบนี้เนาะค่ะ อ่าที่นี่ก็เอาเหล็กขนาดสั้นสี่สิบเซนนั่นแหละ อ่าตั้งขึ้นแบบนี้ออกติดทั้งสี่แก่คือกันเนาะอ่าแล้วก็ทั้งเทิงคือกันเนาะค่ะสองสองฝ่ายมีมีข้างล่างและข้างบนก็จะออกติดกันแบบนี้เนาะค่ะ สี่ด้าน มีข้างล่างและก็ข้างบน เนาะใส่เหล็ก ที่นี่ก็มาวัดกึ่งกลางเนาะค่ะ วัดกึ่งกลางเพื่อที่สิใส่เหล็ก อ่า ใส่กลางใส่ตรงกลาง แบบนี้เนาะค่ะเพราะว่าได้กึ่งกลาง ก็เอาเหล็กขนาดเอาเหล็กสั้นนั่นแหละมาใส่ออกใส่ตรงกลางเพื่อความแข็งแรงเนาะ <laughs> แบบนี้เนาะค่ะเนาะ ค่ะ วัดให้ได้แบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยเด้อค่ะ แล้วก็เอาเหล็กมาแบบนี้นะคะเอามาใส่ตรงกลางทั้งสองฝั่งเลย แบบนี้เด้อค่ะ ใส่ทั้งสองฝั่งเลย พอได้แล้วเนาะได้สองฝั่งแล้วทั้งกลางก็ใส่คือกันเนาะค่ะนี่ทั้งกลางใส่ทั้งล่างทั้งบนเด้อค่ะ ตรงกลางเนาะค่ะใส่เหล็กยาว แปดสิบนั่นละ ใส่ทั้งล่างใส่ทั้งบนที่นี่ก็มาวัดอีก มาวัดตรงนี้สิเฮ็ดหลังคาเหรอเด้บัดนี้ วัดกึ่งกลางเพื่อสิเฮ็ดหลังคาทั้งสองฝั่งเลยเนาะค่ะ อ่าลายนี้เนาะเบิ่งตามไปเลยเด้อค่ะเบิ่งตามไปเรื่อยๆแล้วก็เอาเหล็กมาออกใส่แบบนี้เนาะค่ะขนาดสี่สิบนั่นล่ะคือเราเว้าให้ฟังล่ะเนาะ นี่คือออกใส่เลย ออก ออกใส่ทั้งสองฝั่งเนาะค่ะ ออกใส่ทั้งสองฝั่ง เพื่อขึ้นเพื่อเฮ็ด เป็นหลังคาเนาะค่ะตรงนี้ ตามนี้เนาะค่ะเนาะได้แล้วเห็นบ่ค่ะเหล็กหลังคากะมาใส่เลยค่ะนี่ <laughs> ใส่หลังคาเพราะกำนันกะอ่าอ่า เคล็ดลับในการตัดเหล็กเฮ็ดหลังคากะบ่ตัดให้ขาดเนาะนี่เฮ็ดแบบนี้เห็นบ่ตัดไว้นิดนึงแล้วก็คมลงนี่ <laughs> บ่ตัดให้เหล็กขาดเนาะค่ะ อ่าปกติ แล้วนี่เห็นเห็นบ่บ่ตัดให้ขาดเด้เอามาใส่แบบนี้แล้วก็เอาเหล็กใส่แบบนี้ก็ออกใส่เลย จังซี่เนาะค่ะอันนี้ก็เส้นกลางก็มาใส่เลยในโครงหลังคาเนาะค่ะนี่เห็นบ่ เอามาใส่นี่เส้นทางกลาง เค้าโครงสิเป็นแบบนี้เนาะค่ะเนาะอ่า เค้าโครงสิเป็นแบบนี้ นี่เห็นบ่ค่ะ <laughs> นี่คือได้แล้วเห็นบ่โครงหลังคา อ่า ตู้ ตู้อบเฮาใกล้สิ นี่ อันที่สามนี่ค่ะ อันกลาง โครงหลังคาอันกลางก็เอามาใส่ทั้งไตเหล็กนี่เนาะค่ะ นี่เห็นบ่ ออกติดกันทั้งสอง สองด้าน แบบนี้เนาะค่ะ อ่า ดัด <laughs> อ่า หามุม อ่า เฮ็ดให้ได้ ได้จังหวะได้สัดได้ส่วนเนาะ พ่อกำนัน มาโคราชก็บ่ได้พักดอกค่ะ อ่า ด้วยสาเหตุจากบอนสีตู้อบมันน้อยเนาะ บอนมันหลายขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ ก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดตู้อบ เฮาเฮ็ดเอง ก็ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ ไปซื้อเพิ่นมันก็แพงหั้นเถาะ <laughs> สิ่งใดที่เฮาเฮ็ดได้เฮ็ดเป็นเฮาก็เฮ็ดเอาเนาะค่ะเนาะ เพื่อการประหยัดต้นทุนแหน่จักหน่อย เนาะค่ะ สำหรับ การเฮ็ดตู้อบนี่เนาะค่ะ ถ้าผู้เพิ่นเป็นช่างแล้ว เพิ่นสิเบิ่งแป๊บเดียวเพิ่นก็เฮ็ดได้แล้วเนาะค่ะ แต่สำหรับผู้ที่เฮ็ดบ่เป็นก็ อ่า แม่กำนันคิดว่าสามารถที่สิเฮ็ดตามได้เด้ค่ะ เพราะว่าแม่กำนันก็สิเว้าให้ฟัง และก็สิอ่าให้เบิ่งโดยที่ละเอียดที่สุดเนาะ เท่าที่ อ่า ทุกขั้นตอนให้ละเอียดเนาะค่ะ อันนี้เนาะ คอยเบิ่งนำพ่อกำนันไปเด้อ เบิ่งไปเนาะค่ะ แล้วก็เฮ็ดตามได้เลยเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดเบิ่งช้าๆเนาะค่ะ เบิ่งช้าๆแล้วก็เฮ็ดตาม ตามพื้นที่เฮาเด้อค่ะเด้อ อ่า บ่มี บ่มีสูตรตายตัว แล้วแต่พื้นที่เฮา เฮาอยากเฮ็ดส่ำใดก็ได้เนาะค่ะ เฮาอยากเอาสองเมตรคูณสองคูณเมตรก็ได้ หรือว่าตามพื้นที่ของเฮาออกแบบดีไซน์เอาเองค่ะ เอาตามพื้นที่ อันนี้พ่อกำนันนี่เราก็ออกแบบตามพื้นที่คือกัน พื้นที่แคบ พื้นที่มีส่ำใด ก็วัดเอาส่ำนั้น ตามพื้นที่เฮาซะก่อนแล้วก็เฮามาดีไซน์เอา เฮามาออกแบบเอาว่าตู้อบเฮาสิเฮ็ดขนาดใด แต่ช่วงนี้ก็ยังบ่ทันได้แล้วเทื่อเด้อ ก็สิเหลือพลาสติก พ่อกำนันเราเฮ็ดไว้ให้ก็สิได้แต่โครงเนาะ อ่า มันสิเหลือพลาสติกที่มาหุ้ม พลาสติกใส พลาสติกหนา ที่เฮาสิเอามาหุ้มเนาะ เอามาหุ้ม อ่า อันนั้นก็สิเบิ่งอีกคลิปต่อไปเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ให้เบิ่งเค้าโครงซะก่อนเนาะ <laughs> เบิ่งโครงซะก่อนเนาะค่ะ อ่า อ่า คลิปพลาสติกกะเบิ่งต่อไปเนาะค่ะ อีกคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตอนพ่อกำนันเฮ็ดให้ยังบ่ทันได้มีพลาสติกเนาะค่ะ อันนั้นก็เป็นคลิปต่อไปเนาะค่ะ
อันนั้นลงนะ
หวังว่าคงจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่รับชมลองทำกันดูนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ คลิปนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ